สวัสดีค่ะพบกับแม่ค้าสายคมค่ะเจอกันนะคะอีกรอบหนึ่งเนาะช่วงใกล้ค่ำนะคะตอนเที่ยงแม่ค้าก็ลงไปคลิปหนึ่งนะคะ วันนี้พอดีว่าช่างเพิ่งทำเสร็จนะคะก็ให้แม่ค้าลงเนาะ วันนี้นะคะแม่ค้ามีมีดมีมาแค่สี่เล่มนะคะเพิ่งทำเสร็จมาใหม่ๆเลยค่ะสี่เล่มวันนี้นะคะจะเป็นชุดของกุรขาเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะเนื่องจากกุรขาทางร้านหมดทุกเล่มนะคะไม่เหลือสักเล่มเลยค่ะ ช่างก็เร่งทำให้นะคะได้มาสี่เล่มนะคะชุดนี้รู้สึกว่าจะเป็นชุดใหญ่นะคะเป็นเล่มใหญ่สันใหญ่น้ำหนักเยอะค่ะ เดี๋ยวมาดูเล่มแรกนะไหมคะจะให้ เล่มที่สั้นสุดไปอ๋อแม่ค้าจะไล่ตั้งแต่เล่มที่สั้นสุดนะคะ เขาก็พอๆกันนะคะความสั้นนะคะความยาวเนาะ แต่ชุดนี้น้ำหนักเยอะค่ะกุรขานะคะที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันค่ะ เล่มที่เล่มที่หนึ่งกว้าง สองจุดสี่ ยาว สิบสองจุดสี่ สันโคนแปดมิลค่ะสันใหญ่มากสันโคนแปดมิลไล่ปลายบางแบบนี้นะคะทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันเนาะด้ามจับเนี่ยด้ามไม้ประดู่แปดนิ้วคอเหล็กค่ะช่างเขาจะแต่งฟันกระต่ายแบบนี้นะคะตรงนี้เนาะฟันฟันกระต่ายให้ตรงนี้นะคะ กุราคา กุราคาชุดนี้เขาจะเป็นตลับลูกปืนวงข้างในนะคะอ่าวงข้างในเนาะเขาจะมีเส้นร่องขีดเส้นเล็กๆนะคะไม่รู้เห็นหรือเปล่า เส้นเล็กๆนะคะเป็นเขาเรียกว่าเส้นรอยพับรอยต่อไม่ใช่รอยต่อเป็นรอยพับรอยชั้นของเหล็กนะคะเขาก็จะเป็นเส้นแบบนี้เนาะเวลาเขาตีตีออกมาเขาจะทิ้งทิ้งรอยไว้แบบนี้นะคะไม่ได้มีปัญหาต่อการใช้งานหรือว่าอะไรนะคะแค่แจ้งให้ลูกค้าทราบนะว่าตลับลูกปืนเขาจะมีแบบวงข้างนอกก็จะเป็นแบบไม่มีรอยอะไรนะคะแต่ถ้าวงข้างในอ่ะเขาจะมีเส้นทับแบบนี้นะคะ ช่วงนี้กี่โมงเกือบเกือบห้าโมงเนาะอากาศก็มืดครึ้มนิดนึงนะคะเพราะว่าวันนี้หลังจากที่พายุนะคะก็ไม่ค่อยมีแดดค่ะไม่ค่อยมีแดด มืดครึ้มนะคะแต่ว่าอากาศค่อนข้างร้อนค่ะ คมกริบเลยค่ะ เล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสามนะคะชุดนี้เป็นน้ำหนักเยอะมากแต่แม่ค้าให้ราคาเท่ากันนะคะเล่มละ หนึ่งพัน บาทพร้อมฝักพร้อมส่งค่ะ ต่อไปเล่มที่สองกูราคาตลับลูกปืนเล่มที่สองค่ะกว้าง สองจุดห้า ยาว สิบสองจุดสี่ สันโคนใหญ่มากสันโคน เก้าจุดห้า มิลค่ะสันใหญ่น้ำหนักเจ็ดร้อยกรัมนะคะ เนื่องจากเขาเป็นงานตีร้อนนะคะ งานของเราเป็นงานตีร้อนงาน handmade เนาะเขาก็จะมีร่องรอยมีรอยค้อนแบบบ้านๆนะคะแบบ ท่านพี่ท่านไหนที่ชอบงานบ้านๆงาน handmade เนาะ ด้ามจับเนี้ยเท่ากันหมดค่ะ เขาจะเป็นรอยไม่ได้ไม่เขาจะไม่เรียบเนียนแบบเป็นผิวเนียนเรียบเหมือนเหล็กแผ่นนะคะที่อ่า ที่หลายๆท่านถามว่าทำไมเป็นรอยบุ๋มเป็นรอยอะไรอ่ะเขาเป็นงานเขาเรียกว่าเป็นงานตีร้อนงาน handmade แบบ งานแบบช่างโบราณโบราณนะคะก็จะเป็นรอยค้อนแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นหลุมๆเป็นอะไรบ้าง ไม่ได้เรียบเนียนเหมือนงานแบบเหล็กแผ่นที่เขาเอามาทำนะคะ กุลขาเป็นทรงที่ค่อนข้างทำยาก กุลขาเป็นทรงที่ค่อนข้างทำยากแล้วก็รับคมนะคะ เพราะว่าช่วงเขาโค้งๆแบบนี้เนาะ <laughs> ช่างบอกรับคมค่อนข้างยากนะคะ แบบ มันโค้งโค้งงองออะค่ะ มันไม่เหมือนแบบแบบใบตรงแบบใบ คมตรงเนาะมันจะทำง่ายนะคะ ถ้าทรงแบบเนี้ยจะค่อนข้างทำยากหน่อยนึงค่ะ เล่มสองนะคะ เล่มเนี้ย ต่อไปเล่มที่สาม เล่มที่สามกุลขาเล่มที่สามกว้าง สองจุดสี่ ยาว สิบสาม นิ้วค่ะ ยาว สิบสาม นิ้วสันโคน เก้าจุดห้า มิลค่ะ สันใหญ่มาก สันใหญ่ เก้าจุดห้า มิล เล่มนี้น้ำหนักเยอะนะคะ แปดร้อยห้าสิบ กรัม อ่า หนึ่งสองเขาแปด เจ็ดร้อย กรัมเนาะ เล่มสาม แปดร้อยห้าสิบ กรัม แต่แม่ค้าให้ราคาเท่ากันนะคะ อยู่ที่เล่มละ หนึ่งพัน บาทนะคะ จากปกติที่เคยขายชุดก่อนๆ ถ้าน้ำหนักขนาดนี้นะคะ เขาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันหนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ แต่ชุดนี้แม่ค้าให้ราคาเท่ากันค่ะ หนึ่งพัน บาทนะคะ ทุกเล่มแต่งฟันกระต่ายตรงนี้เนาะ น่ารักนะคะ ค่ะ ทุกเล่มรู้สึกว่าช่างเขาจะเทสฟันไม้เนื้อแข็งให้แล้วนะคะ แล้วก็ตั้งคมให้ใหม่เนาะ ให้พี่ๆไปใช้งานสำหรับท่านไหนที่ชอบกุลขาก็จะเหมาะกับการฟันไม้นะคะ เป็นทรงออกเป็นทรงมีดทางภาคใต้นะคะ กุลขาเหล็กตลับลูกปืนเป็นเหล็กที่แข็งมากทำยากค่อนข้างทำยากค่ะ ยิ่งทรงนี้นะคะ จะทำยากมาก เอ่อเล่มที่สี่เล่มสุดท้าย เล่มที่สี่ เห็นไหมคะ เห็นเป็นรอยผิวค้อนไหม <laughs> รอยผิวค้อนผิวอะไรนะคะ เพราะว่าเขาเป็นงานตีร้อนนะคะ ตีมือเนาะก็จะเป็นรอยแบบเป็นรอยแบบนี้นะคะ อ่ะ เล่มที่สี่ค่ะ กว้าง สองจุดหก ยาว สิบสี่ นิ้ว เล่มนี้ใหญ่มากกว่า อ่าสันโคนสันโคน เก้าจุดห้า มิลค่ะ สันโคนใหญ่นะคะ สันเกือบเกือบหนึ่งเซนเลยเนาะ น้ำหนักเล่มนี้เยอะสุดนะคะ อยู่ที่ เก้าร้อย กรัมค่ะ เก้าร้อย กรัมแม่ค้าจากที่เคยขายอยู่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ชุดนี้ให้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเนาะ เล่มนี้โดยเฉพาะเล่มนี้เห็นชัดมากนะคะสำหรับ อ่า เขาเรียกอะไรรอย รอยเส้นนะคะรอยรอยเส้นของรอยชั้นของเหล็กเนาะเพราะว่าเขาเป็นตลับลูกปืนวงข้างในนะคะเขาจะเป็นรอยแบบนี้นะคะ เป็นเรื่องปกติของเหล็กตลับลูกปืนนะคะเขาต้องมีแบบนี้อยู่แล้ว เพราะว่าเขาเป็นวงข้างในเนาะมีวงข้างนอกวงข้างในมีเม็ดลูกปืนนะคะ มีหลายอย่างนะคะเขาก็เอกลักษณ์ไม่เหมือนกันนะคะ คมกริบทุกเล่ม test ฟันไม้ให้เรียบร้อยนะคะ test ฟันไม้เนื้อแข็งแล้วก็ตั้งคมให้ใหม่ค่ะ ทุกเล่มแถม flag PVC ให้นะคะ จะส่งให้ฟรีปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะหนึ่ง สอง สามเล่มละ หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วก็เล่มที่สี่เล่มใหญ่สุด หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ถ้าพี่ๆสนใจค่ะ ก็ทักมาค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง ค่ะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยเนาะเพิ่มเพื่อนขอดูรูปเพิ่มเติมอีกทีในไลน์ได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมอีกทีในไลน์ได้นะคะ แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ